อ่าสวัสดีครับชาวเกมมิ่ง ไม่เจอกันนานครับ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนครับงานเยอะครับช่วงนี้ <laughs> เจอเข้าเกมไอทีก็เจอเจ้าแมนมาชวนมาเล่นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสามก๊กเอ็ม โดนท้าแข่งม้าวันนี้โดนท้าแข่งม้า <laughs> เอาอย่างอ่ะ เอาก็จะดูอะไรเป็นเครื่องอะไรเรียกนะ นับเหรอ อ่าได้ได้ ใครถึงเส้นชัยก่อนชนะนุ้ย เอาตรงไหน โอเค สุดแผนที่อ่ะ ใครถึงสุดแผนที่ก่อนชนะ พร้อมยัง อ่าพี่นับก็ได้ ห้า ไอบีมพร้อมยังไอบีมอ่ะ โหลฮัลโหลโหลโหล น้องบีมพร้อมยัง อ่า โอเคนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ออก คู่ เฮ้ยไอบีมโกงเอาไว้บีมออกก่อน เอ้ย โอ้แม่งไปคู่เลยรอกูด้วย ไลท์ไลท์ไลท์เน็ตกระตุก รอกูด้วย มันจะรีบไปไหนกัน เอ้าเฮ้ยบอสบอส ชิบหายงานเข้า บอส ไหววะน่ะ เฮ้ยบอส <laughs> มึงวิ่งเพลินเลยนะ อะไรวะเราจะแข่งม้าบอสมายุ่งอะไรเนี่ย ใครวะเนี่ย ไม่รู้ภาษาจีนที่อ่านไม่ค่อยออก <laughs> ยิงมันดิรอน้องมันก่อน ตั้งใครกลเลยตั้งใครกลเลยสามแฉกสามแฉก โอ้ยโดนมึน <laughs> โอ้ยมึงมึนกูทำไม ไอ้นี่มันตัวอะไรวะ บีมโดนล้วงอยู่อ่ะบีมบีมบีมซ้อนถอยหลังไปเลยถอยหลังอ่าถอยหลังเอา ถอยหลังยิงม้าไม่ตายอ่ะ ไอ้ <laughs> บีมขาง โดนแวดอะไรวะตัวเหลืองขนาดนั้น แม่งเก็บทุนไม้แบบนี้เบมบีมันไม่ไหวมันโดนลุมน่ะ เอ้ยเอ้ยพี่พี่ค้ำได้เหรอ โอ้มันตัวเลเวลหกสาม ไอ้ห่าเราเพิ่งเลเวลกันห้าสามเองจะสู้มันได้เนี่ย ออก เอาม้าก่อนเลยเอาม้าก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยช่วยยิงม้า โอ้ยม้ามันเยอะว่ะ เออม้ามันตายแล้ว สามมุมไปสามมุม บีมขึ้นเหนือบีมขึ้นเหนือ เหนือพี่อ่ะข้างบนอ่ะข้างบน แมนแมนแมนตรงกลางแมนตรงกลาง เออ เดี๋ยวพี่คุมท้ายเอง ยิงแม่งสามด้านเนี่ย เออเออยิงมันสามด้านดูดิมันจะรอดไหม โหม้ามันก็ไปตอมไอ้บีมกัน โอ้ยแหลก <laughs> ไอ้บีมมันเนื้อหอมไงวะมีแต่ม้าตอม รอดไหมน่ะ ไอ้นี่มันใครวะ โหมันเก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะยิงแทบไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยไอ้บีมตายเหรอ อ๋อนึกว่าไอ้บีมตาย ไอ้แมนเป็นไรไม่ยิงแหลกกับมึง หมูยิงไม่เข้าอ่ะ ยอมมันดีไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ทหารมันตายหมดแล้ว อ๋อมันเสกได้เหรอ ไม่รู้พี่ไม่ได้เล่นนานนะเกมเนี้ย เกือบสิบสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีมั้ง เออตั้งแต่สมัย พี ซี อ่ะ จำไม่ได้ว่าตัวนี้มันชื่ออะไร อือฮะ โอ้ย เอ้ยมันตีพี่ หิวหน่อยเร็ว โอ้ยมันอึดไว้ด้วยยังยิงไม่ถึงครึ่งอ่ะ หนีดีไหม อะไรวะกูแข่งม้าอยู่ดีมัน กระทืบซะงั้น แมปไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะ เอากดดูแมปค้างเลย อ๋อมันเป็นบอสนี่หว่า เฮ้ยทำไมตอนแรกไม่ไม่เห็นอ่ะหรือมันหรือมันเพิ่งโผล่ โหเลเวลห่างกันเยอะ มันจะตายไหมวะ ฮิวนักฮิวค่อยแน่ <laughs> อะไรมีกระถึกปานนั้น ยิงลดเลือดไม่ถึงครึ่งเลยเฮ้ย <laughs> โอ้ ยิงเข้าไหม มั่งถึกมากฮะ โอ้แต่เลเวลมันสูงอ่ะเลเวลมันต้องหกสิบสาม พวกเราแค่เลเวลห้าสามเอง โอ้ห่างกันต้องสิบเลเวลสมควร พี่จำไม่ได้มันต้อง มันเล่นตอนสมัยเป็น พี ซี หนุนนานนะนะสิบกว่าปีมั้ง นี่นี่มันตัวนี้มันชื่ออะไรแล้วมันเป็นภาษาจีนด้วยอ่านไม่ออก เออเห็นเขาว่ามันจะลงภาษาไทยนี่ มันมันลงไทย ในที่เพโตเนี่ย ยังไม่มาลงในภาษาไทยเหรอ อ๋อเหรอ แล้วตัวพี่นี่แกเล่นนานไหมกว่าจะห้าสาม สองวัน เฮ้ยก็ไม่ไม่ช้าเท่าไหร่นี่หว่า โอ้ยไอ้บ้านี่ เฮ้ยจำไม่ได้จริงนะพี่จำไม่ได้เพราะเกมมันนานมาก แต่พอทำเป็นมือถือแม่งก็ภาพสวยจริง เอ้าไหนเขาบอกว่ามันจะเปิด Play Store ไทยไงไม่เห็นมาเปิด อ๋อเหรอ อ๋อตอน closed beta แมนแมนเข้าไปเล่นไหม เข้าไปเล่นวันสุดท้าย อ๋อเหรออ๋อชอบเลยตามเซิร์ฟไต้หวันอ๋อ เฮ้ยลงไม้ยิงได้ไหม ให้เหมือนนักธนูนักธนูยืนยิง <laughs> มีคำสั่งลงม้าป่ะ เอ้างี้มันก็ไม่เหมือน พี ซี ดีวะ พี ซี มันลงมาได้นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดอะลงมาได้ พี่เคยปลอมเป็นพลทหารพลธนูไปไปยืนตามตามตามที่มันวอไง เออไปยืนเป็นพลธนูแบบเก็บตามฉากเงี้ยแล้วพอมาก็ดอดยิง เอ้าทำไมของของไอ้โมบายมันมันลงมาไม่ได้ อ๋อเหรอ จำได้ว่าตอน พี ซี อ่ะพี่ลงม้าไงแล้วแล้วก็ปลอมปลอมเป็น ปลอมเป็นพลธนูที่มันมันยืนเก็บเลเวลอยู่อะ แล้วพวกขี่ม้ามาพี่ก็กับเพื่อนก็ดอดยิง <laughs> เฮ้ยกูเป็นพลทหารตาม map นะ <laughs> แล้วใส่ใส่ชุดเหมือนกันเลยใส่ชุดกับเหมือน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 ไอ้พลทหารที่มันเก็บเลเวลตามตาม map แบบใส่ชุดเหมือนกันเลยอะ ใส่หมวกอะไรวะตอนหมวกหมวกกะหมวกอะไรหมวกตะบะ เออฮ่าฮ่า ตอนเป็น พี ซี มันมาก ได้ยินวอลก็แค่ครั้งสองครั้งเองมั้งเขาตอนนั้นไปเล่นอะไรต่อจำไม่ได้ละ อืม ก็แต่พอลงมาเป็นโมบ้าโมบายมันก็ภาพสวยอย่างเงี้ย อืมเอ้ยแต่ทำไมมันลงมาไม่ได้ไม่เข้าใจ แกกดลงยัง อ้าวเหรอ ถอดม้าออกก็ก็ยังยังยืนอยู่บนม้าเหรอเอ้าอย่างนี้มันมันก็แปลงมันก็แปลงกายไม่ได้ อ๋อมีมันมีที่แปลงกายเหรออ๋อ เออเออปั้นตัวไว้เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วย น่าจะหา เอ้ยแต่ทำไมมันลงมาไม่ได้ไม่เข้าใจ อืม เฮ้ยสมัยก่อนที่บีซีลงลงม้ามามาดอดเป็นทหารชาวบ้านเออ แล้วพอพวกออกจากประตูเมืองมาก็ดอดยิง <laughs> คงงงอ่ะเฮ้ยทำไมทำไมไอ้ทหารชาวบ้านทำไมมันยิงแรง <laughs> กูไม่รู้กูเป็นทหารชาวบ้าน <laughs> กูไม่รู้กูเป็นทหารชาวบ้าน <laughs> ก็ดอดยิงมันดอดยิงมันจนตายอ่ะ มันคงเอออ่ะวิ่งวิ่งมาโดนธนูอะไรวะยิงตาย <laughs> โอ้ยแต่ไอ้นี่มันถึกจริงนะเฮ้ยยิงมันต้องกี่นาทีวะแม่งยังไม่ตายไง มันจะรอดหรือเราจะรอดวะเนี่ย อ๋อเรากระจอกเกินไปเหรอ <laughs> โอ้ยก็เลเวลก็น้อยก็ดูมันเลเวลตั้งแต่หกสิบสาม มันเป็นใครวะไอเนี่ย จำไม่ได้จริงจำไม่ได้จำไม่ได้จริง ใครอ่านภาษาจีนออกมาแปลหน่อยครับ <laughs> มันชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ยแม่งโคตรอึดเลยอะดูยิงเกือบยี่สิบนาทียังไม่ได้ครึ่งหลอดเลย อะไรมึงจะถือกันนั้น ทำไมไอ้บอสที่เราล่ากันสองสามตัวแรกมันไม่ถึงขนาดนี้วะ อ๋อนั่นมันเลเวลห้าสิบอ่ะ เลเวลสี่สิบห้า โอ้ไอ้นี่แม่งหกสิบสาม เฮ้ยมัวแต่คุย จะตายแล้ว หิวหน่อยหิวหน่อย หิวหน่อย จะตายแล้วหิวก่อน หิวก่อน หิวก่อนโอ้ยจะตายแล้ว หิวก่อน โอ้ยเกือบเดี้ยง เอ้าใครเดี้ยงไปวะ อ้ากูเดี้ยงกูตาย <laughs> ไอ้แมนชุบด่วน แมน โอ้ย ทำไมมึงโหดจังวะ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ help me <laughs> ช่วยหน่อยครับเออมีมีคุณฝึกมาช่วยแล้วช่วยหน่อยเร็วเออเออยำมัน โอ้ย ช่วยหน่อยครับ help me help me <laughs> โอ้ยคุ้มไหมเนี่ย ช่วยหน่อยครับ <laughs> help me help me help me <laughs> ช่วยหน่อยครับ help me เร็วกูจะตายแล้ว โอ้ยมันจะถึกอะไรขนาดนั้น แดกอีก มันชื่ออะไรวะทำไมมันถึกขนาดนี้ โอ้ตายสักที <laughs> โอ้ย คุ้มไหมเนี่ยพี่ตายไปรอบหนึ่ง โอ้ เออไม่คุ้มเลยว่ะ เฮ้ยยังอยู่ในกติกาแข่งม้ากูแข่งม้าต่อ กูไปกูเข้าที่หนึ่ง เอ้ยไม่ได้โกงมันอยู่ในกติกาแข่งม้า เอ้ยเยอะวัสเมน ไอ้กูโดนฟันกระตุกไอ้ไอ้ ไอ้แมนแซงกูไม่ได้ไง ไอ้ยา โดนกระฟันกระตุก อะไรวะสากโกงยังไง เอ้ยเดี๋ยวรอพี่ด้วย ใครเข้าใครเข้าที่หนึ่ง เออ ไอ้แม่ โอ้ยจะโกงกันหน่อยแพ้อีก โอเค โอเคเอ้าน้องบีมเข้าสุดท้ายน้องบีมต้องเลี้ยงหมูย่างเอาอย่างเงี้ย โอเค แข่งม้าวันนี้เป็นอันจบ เจอบอสดักอีก เอาเป็นไงวันนี้ขอไปกินหมูย่าง สวัสดีครับ ชาวแกมมิ่ง เอ้ย เออพูดถึงเกมนี้ก็น่าเล่นนะ อืม น่าเล่นก็หลายๆคนเข้าเล่นกันได้ เพราะว่ารู้สึก เดือนหน้าเหรอ อ๋อใช่เดือนหน้าเขาจะมาเปิดเซิร์ฟในไทยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันได้ แต่มันทำไมมันลงมาไม่ได้วะพี่ไม่เข้าใจ แกลองทุกวิธียังอ่ะ อืม เหรอ อืม โอเคนี้ยังไงวันนี้ผมบอยซาโต้ขอตัวลาไปก่อนนะ แข่งม้าเจอบอสดักกลางทาง <laughs> ตายไปหนึ่งครั้ง โอเคครับ สวัสดีครับชาวเกมมิ่ง